ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาไลฟ์สดในส่วนของสถานการณ์ตอนนี้นะครับ ในการอัปเดต เอ่อ ต่างๆนะครับ ใน ตอนนี้นะครับ ก็ย้ายที่ทำงานนะครับ กลับมาอีกที่หนึ่งนะครับ ในส่วนของสถานการณ์ตอนนี้นะครับ ก็ เอ่อ อยู่ในขั้น เอ่อ เปลี่ยนที่ทำงานนะครับ แล้วก็ปิดเมืองใน ส่วนที่ผมอยู่นะครับ สำหรับท่านนะครับที่ต้องการส่งเครื่องนะครับ ส่งเครื่องปลดล็อกรายเดือนนะครับ ก็ inbox นะครับ มาขอที่อยู่ใหม่นะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็ เอ่อ ฝากช่องนะครับ เพจแฟลชงานส่งนะครับ ช่องปลดล็อกมือถือรายเดือนนะครับ ท่าน เอ่อ ที่มี เอ่อ ในส่วนของเครื่องที่ติดล็อกรายเดือนนะครับ หรือเครื่องที่ติดรหัสหน้าจอนะครับ หรือที่ติดติดรหัสหน้าจอต่างๆนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ ท่านสามารถอยู่บ้านได้เลยนะครับ ท่านทักมาที่เพจแฟลชงานส่งนะครับ เอ่อ Facebook เพจแฟลชงานส่งนะครับ ท่านมีเครื่องนะครับ ติด รหัสหรือ ติดล็อก Gmail นะครับ ท่านก็สามารถ เอ่อ ทักมาที่เพจแฟลชงานส่งนะครับ เอ่อ คอมท่านพูดภาษาชาวบ้านแล้วกันนะครับ เพราะช่องส่วนนี้ ช่องในตรงนี้ก็เป็นในส่วนของ เอ่อ คนธรรมดาเยอะนะครับ ช่างมือถือก็เยอะนะครับ คอมท่านนะครับ จะเป็นคอมผมนะครับ โดยใช้โปรแกรมนะครับ TeamViewer นะครับ โดยใช้โปรแกรม TeamViewer นะครับ TeamViewer คืออะไรนะครับ TeamViewer คือ เอ่อ โปรแกรมในส่วนของ เป็นการรีโมทนะครับ รีโมทเนี่ยครับ ท่าน search ใน Google เลยก็ได้นะครับ โปรแกรม TeamViewer นะครับ ท่านก็ส่งรหัสตัวนี้นะครับ ถ่ายรูปมาให้เรานะครับ ให้เพจแฟลชงานส่งนะครับ อ่ะนะครับ เนี่ยเพจแฟลชงานส่งนะครับ ก็จะ ออนไลน์อยู่ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็จะมีทีมงานเข้าไปให้ท่านนะครับ เพจตัวนี้นะครับ ท่าน search นะครับ ตรงนี้ก็ได้นะครับ ที่ช่อง Facebook ท่านนะครับ เพจแฟลชงานส่งนะครับ ก็จะมีทีมงานเข้ามาทำงานให้ท่านนะครับ ก็คือท่านก็ เปิด TeamViewer นะครับ เปิด TeamViewer แล้วก็ ถ่ายรูปนะครับ แล้วก็แจ้งอาการนะครับ ถ่ายรูป TeamViewer ส่งให้เพจนะครับ แล้วเพจก็จะแจ้งราคาท่านนะครับ แจ้งราคาท่านในส่วนของตรงนี้ก็เป็นการทำงานง่ายมากนะครับ เป็นการดึง เอ่อ คอมท่านมาเป็นคอมเรานะครับ ก็คือเป็นการดึงพอร์ตเข้ามานะครับ แล้วก็แจ้งราคา แล้วก็ให้ท่านอยู่บ้านนะครับ รับสถานการณ์ของรัฐบาลตอนนี้นะครับ ก็คือเป็นการปลดล็อกออนไลน์นะครับ จริงๆก็ทำมานานแล้วนะครับสำหรับช่างทั่วไปก็รู้กันดีนะครับ เป็นการปลดล็อกผ่าน TeamViewer นะครับ เป็นการดึงพอร์ตที่คอมท่านมาเป็นคอมเรานะครับ ส่วนของตรงนี้ก็ทำมานานแล้วนะครับ เพจมีความน่าเชื่อถือนะครับทำมาสามปีแล้วจริงๆก็ทำมาสามปีแล้ว แต่จริงๆก่อนหน้านั้นนะครับ เป็นผู้อบรมเอ่อเป็นผู้ สอนช่างมือถือนะครับทำงานในโลกออนไลน์มาเป็นสิบปีแล้วนะครับ ไม่มีความจำเป็นจะต้องโกงท่านนะครับ ด้วยเงินหลักพันนะครับ ก็ติดต่อมาที่เพจแฟลชงานส่งนะครับปลดล็อกมือถือออนไลน์นะครับสำหรับท่านที่ได้ฟังคลิปนี้แล้วนะครับ ถ้าท่านติดปัญหาเครื่องติดดับติด Gmail นะครับอ่าถ้าส่งรายเดือนอ่าถ้าติดรายเดือนนะครับ Samsung Oppo อย่างนั้นต้องมีการแกะทำจะต้องส่งมาที่ที่เพจแฟลชงานส่งท่านก็ inbox มานะครับ มาขอที่อยู่นะครับ มาขอที่อยู่ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น inbox ต่างๆ ท่านก็มาขอที่อยู่ได้นะครับ ท่านก็มาขอที่อยู่นะครับ ช่างมือถือทั่วไทยใช้อยู่นะครับ ตัวนี้กำลังอ่าเนี่ยครับเนี่ยครับเขาส่ง TeamViewer มาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราก็จะแจ้งขั้นตอนต่อไปนะครับ จริงๆก็ทำงานทั่วช่างมือถือทั่วไทยทำงานอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แปลกอะไรนะครับสำหรับท่านที่ได้ยินเสียงคลิปนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นคนธรรมดาก็ติดต่อมา แต่คอมท่านต้องเป็นคอมที่มีความสามารถนะครับ เอาคอมคุณปู่คุณย่ามาทำไม่ได้นะครับ แล้วก็อินเทอร์เน็ตต้องเป็นอินเทอร์เน็ตแบบสาย Wi-Fi ก็ได้นะครับ แต่ขอให้มันเป็นความให้มันให้มันแรงหน่อยนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็ฝากกันเอาไว้นะครับสำหรับท่านที่อยู่กับบ้านนะครับ แล้วก็ติดปัญหาหรือ search Google มาเจอผมนะครับ ก็สามารถปลดล็อกออนไลน์นะครับ ผ่านเว็บผ่าน Facebook แฟลชงานส่งนะครับ อันนี้ฝากช่องไว้หน่อยนะครับจะพูดสั้นๆคลิปนี้นะครับ ช่องก็สำหรับช่างมือถือนะครับ ก็จะมีวิดีโอมากมายนะครับ ถ้าท่านอยู่บ้านตอนนี้นะครับ ท่านได้ฟังเสียงนี้ท่านก็อ่ะนะครับ ดูได้เลยนะครับ วิดีโอมีมากมายเป็นร้อยๆคลิปนะครับ ท่านจะต้องนะครับอัปเดตตัวเองนะครับ อัปเดตความรู้นะครับ วิดีโอมีทั้งการสอนต่างๆนะครับ การสอนในงานอบรมต่างๆนะครับ ผมทำไว้หมดแล้วนะครับ อันนี้ก็คืองานอบรมนะครับ งานอบรมนะครับ นี่ก็งานอบรมล่าสุดนะครับ ที่ผมสอนนะครับ กับทีมงานนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับ งานอบรมตัวนี้ก็จะเป็นเหมือน Full เอช ดี นะครับ เป็น Full เอช ดี เลยนะครับ ก็คลิกเข้าไปดูนะครับสำหรับตอนนี้นะครับ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ถ้าท่านอยู่บ้านนะครับ ท่านสามารถรับงานนะครับ ผ่านเพจเพจแฟนงานส่งได้เลยนะครับ แต่ย้ำอีกครั้งนะครับ เครื่องปลดล็อกรายเดือนนะครับ ตอนนี้ที่อยู่ต้องแจ้งที่อยู่ใหม่นะครับ เพราะว่าทางที่ผมอยู่คือปิดนะครับ แล้วก็ทำการปิดถึงวันที่ สิบสอง เมษายนนะครับ ตามคำสั่งรัฐบาลนะครับ ให้ผ่านวิกฤตตัวโควิด สิบเก้า ตัวนี้ไปก่อนนะครับ แล้วค่อยจะใช้ที่อยู่เดิมนะครับ การขนส่งยัง เปิดปกติเราก็ทำให้ปกตินะครับขนส่งก็ยังทั่วไปอยู่แต่ถ้าท่านมีเครื่องติดล็อกหน้านี้นะครับหรือติดล็อกรหัสติดล็อก Gmail นะครับท่านก็ทักมาที่เพจนะครับยังไงก็ฝากเพจแฟลชงานส่งเอาไว้นะครับเพจแฟลชงานส่งก็ดูแลท่านนะครับจะแจ้งราคาขั้นตอนก็คืออท่านบอกรุ่นอาการนะครับแล้วก็โหลด TeamViewer มานะครับจาก Google นะครับถ้าถ้า ถ้าทำก็โหลดที่ Google อ่าเข้า Google นะครับแล้วก็โหลด TeamViewer มานะครับ แล้วก็ทางเพจก็จะเป็นเป็นคนออกคำสั่งนะครับเช่นถอดสายเสียบสายแค่นั้นนะครับท่านก็อยู่หน้าคอมท่านก็ไม่ต้องออกไปไหนตามคำสั่งรัฐบาลนะครับ โอเคฝากเพจแฟนงานส่งไว้แล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าช่างมือถือว่างๆก็เข้าไปดูวิดีโอที่ช่องผมได้นะครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ เอ่อเราจะผ่านเหตุการณ์วิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับเราต้องจับมือร่วมกันนะครับในส่วนตรงนี้ก็ ขอบคุณมากนะครับฝากกดติดตามนะครับฝากกดติดตามนะครับเพจแฟลชงานส่งเอาไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ